<laughs> วันนี้นะคะเค้กมานั่งดูแดดนะคะ ในตอนกลางวันเพื่อเอาไฟไปใช้กลางคืนนะคะ นี่เลยเค้กสั่งตัวนี้มาค่ะ เป็นไฟสปอตไลท์นะคะ แล้วก็โคมไฟโซลาร์เซลล์จาก XML Solar ค่ะ นี่วันนี้เค้กสั่งมาหลายอย่างเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโคมไฟส่องถนนนะคะ ซึ่งสามารถยึดติดกับตามเสาไฟ ยึดติดกับตามต้นไม้ได้ นี่เค้กจะบอกว่าเขาสามารถใช้ตัวแผงโซล่าเนี่ยดูดแดดมาในตอนกลางวันใช่ไหมทุกคน แล้วก็นี่ตอนกลางคืนเขาก็สว่างแบบนี้เลย นี่ อันนี้ไฟของเขาสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องเดินสายไฟ และที่สำคัญการใช้ไฟโซลาร์เซลล์นี่คือแบบประหยัดค่าไฟมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่อยากประหยัดค่าไฟในช่วงโควิดช่วงที่อยู่บ้านบ่อยๆเค้กจะแนะนำให้ไปซื้อร้านนี้เลยนะคะเขามีโคมไฟหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟสปอตไลท์เอาไว้ส่องถนนก็ได้เนาะตอนกลางคืนก็จะรู้สึกแบบปลอดภัยและที่สำคัญไม่เสียค่าไฟทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็นี่มีพวกโคมไฟตกแต่งต้นไม้ แล้วก็มีโคมไฟคริสต์มาสแบบนี้ด้วย ใครสนใจก็ไปสั่งได้นะคะ อันนี้เป็นร้านรุ่นพี่เค้กเองนะคะ เป็นรุ่นพี่ที่เกษตรนะคะ ชื่อร้าน XML Solar ค่ะ ใครสนใจก็ตามมาลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ นี่อันนี้นะคะคือโคมไฟที่เค้กพูดถึงนะคะ จะเป็นตัวอันนี้เลยเป็นโคมไฟส่องถนนนะคะ ซึ่งเค้กจะใช้ในตอนกลางวันนะคะ เค้กจะมาตากแดดแบบนี้ แล้วตอนกลางคืนเราก็เอาไปติดตามแบบพวกโคมไฟพวกตามต้นไม้แบบนี้ทุกคน คือเราสามารถยึดติดตามเสาไฟฟ้าหรือว่าตามต้นไม้ได้ ซึ่ง เป็นการแบบประหยัดไฟแบบ 100% ทุกคน เพราะว่าเราไม่ต้องเสียค่าไฟในตอนกลางวัน เอ้ยในตอนกลางคืนเลย แต่เรามาดูดแดดแค่ตอนกลางวัน ซึ่งเราไม่ต้องทำอะไรเขา เขาสามารถจัดการตัวเขาเองได้ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ด้วย อย่างตัวนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้คือจะเป็นแผงโซล่าเซลล์ ซึ่งฝั่งนี้จะเป็นไฟส่องสว่าง อันนี้จะมีตัว on off อยู่ นี่ แล้วจะมีเป็นพวกโคมไฟสปอตไลท์ด้วยทุกคน จะเป็นโคมไฟที่แบบเฮ้ยสว่างมาก ขอบอกเลยแบบสว่างสุดๆ เพราะว่าเค้กเคยใช้มาแล้ว เค้กใช้ที่บ้านสวนเนาะ เขาจะเป็นแบบแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้เหมือนกันทุกคน แผงเนี้ยจะดูดแดดกลางวันใช่ไหมคะ เพื่อส่องแสงตอนกลางคืนแบบนี้เลยทุกคน เค้กใช้แบบตามพวกถนนหรือว่าแบบตามริมกำแพงเพื่อส่องไว้เนาะ เผื่อแบบมีโจรมีอะไรเข้ามาเขาก็รู้สึกกลัว เพราะว่าเราเปิดไฟตลอดทั้งคืน และที่สำคัญเราไม่เสียค่าไฟด้วยค่ะ ใครสนใจก็ไปเลยค่ะ ไปสั่งที่ร้าน XML Solar นะคะ เป็นร้านรุ่นพี่เค้กเอง นี่ จะบอกว่าร้านเขาคือการันตีคุณภาพดีมาก เพราะว่าเค้กใช้มาตั้งแต่บ้านสวนที่เชียงใหม่แล้วค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้เป็นโคมไฟ ถนนนะคะ แบบโซล่าเซลล์ ซึ่งเขาบอกว่านี่เลย สามารถเปิดปิดอัตโนมัติได้ทุกวันนะคะ ไม่ต้องเดินสายไฟนะคะ แล้วที่สำคัญประหยัดค่าไฟ 100% เพราะว่าเขาไม่ต้องใช้ไฟเลยค่ะ เขาใช้แสงแดดนี่แหละค่ะ ในการทำให้มีไฟในตอนกลางคืนเนาะ และที่สำคัญนะคะ สามารถสำรองไฟได้นานถึงเช้าเลย นี่มีอีกหลายตัวเลย อันนี้จะเป็นโคมไฟสปอตไลท์นะคะ เค้กสามารถใช้แบบส่องตามต้นไม้ตามประมาณนี้ได้เนาะ เราสามารถส่องต้นไม้ปุ๊บตอนกลางคืนคือเรารู้สึกแบบเฮ้ยมันปลอดภัย เพราะว่าโคมไฟมันทำงานตลอดทั้งคืนนี่ ตอนนี้คือเค้กแบบ มีไฟติดอยู่เห็นไหมคะกำลังชาร์จอยู่ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแผงไฟของเขาซึ่งสามารถดูดแสงแดดในตอนกลางวันเนาะเพื่อให้ไฟออกมาทางสปอตไลท์ตอนกลางคืนแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นโคมไฟแบบเอาไว้ห้อยตามต้นไม้เนาะเหมือนแบบเราสามารถห้อยตามต้นไม้แบบนี้ได้เห็นไหมคะมันจะน่ารักมากเลยเพราะโคมไฟเขาแบบทรงน่ารักและที่สำคัญเขามีโซล่าเซลล์ติดมาด้วย นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีไฟที่สามารถแบบใช้ตกแต่งนู่นนั่นนี่ได้เนาะคือสามารถทำให้แบบส่องสว่างโดยไม่ต้องเสียค่าไฟและที่สำคัญทุกคนอันนี้น่ารักมากมันเป็นไฟแบบไฟคริสต์มาสอะมันสามารถตกแต่งตามต้นไม้ได้ซึ่งแบบสามารถแบบประหยัดค่าไฟได้โดยที่เราแบบเปิดได้ทั้งคืนเนี่ยทุกคนเนี่ยเราจะแบบส่องตามต้นไม้แบบเนี้ยมันก็จะดูแบบเฮ้ยมีความคริสต์มาสมีความแบบน่ารักอยู่เนาะใครสนใจไปสั่งได้เลยนะคะอันนี้คือร้านรุ่นพี่เค้กเองชื่อร้าน XML Solar นี่ ไปสั่งเลยค่ะ